5 เรื่องที่ควรระวังนะครับสำหรับเจ้าของธุรกิจนะครับในปี 2025 นะ อันนี้เตือนจากใจนะครับในมุมของเจ้าของด้วยนะครับ 1 ครับ ต้นทุนที่เปลี่ยนไปครับ ต้องบอกว่าปีนี้ยุคนี้เนี่ยต้นทุนเนี่ยมันสูงขึ้นมากๆเลยนะครับ แล้วก็ควบคุมได้ยากมากๆ เนื่องจากว่ามันมีการหลักไหลเข้ามาเนาะของต้นทุนหรือสินค้าของตลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดจีนหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้นะครับควบคุมให้ดีอย่าขายดีจนเจ๊งนะครับ ยุคนี้มันมีเยอะให้เห็นเยอะเลยขายดีนะ แต่สุดท้ายเจ๊งนะครับ บริหารต้นทุนไม่ได้ 2ครับ เทคโนโลยีเปลี่ยนเร็วมากนะครับ อย่าไปต่อต้านมันครับ อันไหนที่ ต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมกับมันซะ มันมีอะไรมาให้เล่นเล่นให้หมดนะครับ ใช้มันให้ถูกต้องนะครับ อย่างผมเองเนี่ยผมทำร้านอาหารด้วยนะมีคาเฟ่เนี่ยก็ใช้ช่องทาง TikTok ช่องทาง Facebook ในการยิง ad โปรโมทแล้วก็ในยุคปัจจุบันเนี่ยมีเรื่องของ AI เนี่ยก็ถ้ามันต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมซะเรียนรู้ซะพัฒนาตัวเองครับ ธุรกิจเราจะได้อยู่ได้นะครับ แล้วก็ 3 พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปครับ เพราะฉะนั้นยุคนี้เนี่ยอย่าเน้นหาแค่ลูกค้าใหม่ต้องเน้นรักษาลูกค้าเก่า ผมบอกเลยว่าลูกค้าเก่าเนี่ยคือกระจกนะครับ สะท้อนคุณภาพของสินค้าหรือบริการของเรานะ ถ้าเขายังอยู่แสดงว่าคุณมาถูกทางแล้วครับ ข้อที่ 4 จงระวังเรื่องของกฎหมายแล้วก็ภาษีให้ดีๆนะครับ ต้องบอกก่อนว่ายุคนี้ปีนี้เนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องเข้าระบบทั้งหมดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยกฎหมายมันเข้มงวดมาก การที่คุณไปพูดอะไรโพสต์อะไรนะครับ เกี่ยวกับการโปรโมทสินค้าหรือบริการเนี่ยมันมีโอกาสนะครับที่จะมาโดนย้อนหลังหรือว่ามาตามหลังได้ทีหลังนะครับสำหรับคนที่ขายพวกอาหารเสริมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็จะมีหน่วยงานที่เขากำกับดูแล หรือคนไหนที่กำลังขายดีมากๆนะครับ ก็ทำให้มันถูกต้องเข้าระบบให้เรียบร้อยซะนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาทีหลังนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่ 5 วางธุรกิจให้เป็นระบบนะครับ อย่าเอาธุรกิจของเราเนี่ยไปฝากไว้ที่ตัวเราหรือคนใดคนหนึ่งเนาะทำยังไงก็ได้set up ขึ้นมาให้มันเป็นระบบ ให้วันใดวันหนึ่งถึงแม้ไม่มีเราหรือเราทำงานได้น้อยลงธุรกิจยังคง run ต่อไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย5ข้อนี้เป็น 5 ข้อที่ผมอยากจะเตือนผู้ประกอบการเนาะในปี 2025 ลองเอาไปปรับใช้ดูข้อไหนดีนะครับ เอาไปต่อยอดดูครับ โชคดีครับ